สวัสดีจ้า แม่น้องไผ่จ้ะ วันนี้ตอนเช้าจะไปตลาดห้องก็มา ผู้พาไป โซเฟอร์
สวัสดีค่ะ
ผู้ซอยน้องจ้ะ ไปซื้อข้าวปุ้นจ้ะนี่ พอดีน้องสาว เพิ่นมาจากเชียงรายพุ่นล่ะเพิ่นสิมาแวะกินข้าวนำจ้ะ มาเยี่ยมมายาม บ่เห็นจักเทื่อเว้ากันแต่ใน โทรศัพท์จ้ะ สิได้เห็นตัวจริงกับมื้อนี้ล่ะน้องจุ๊บแจงจ้ะ มีข้าวปุ้นฮ้อนแล้วก็ปลาเผาส้มตำ แล้วก็กุ้งน้ำโขงจ้ะมื้อนี้บ่าวแอ กำลังไปยามอยู่จักสิได้บ่ได้แต่ว่าเฮาก็คิดว่าสิได้อยู่ดอกเนาะ
บ่ได้ก็มีของแต่น้อยสำรองอยู่แล้ว <laughs> เออมันก็ลงอยู่
อ๋อบ่าวน้อยก็ ลงไปยามอยู่ แม่น้องนุ่นจ้ะแม่น้องนุ่นก็มา
สวัสดีจ้า
ซอย บีบข้าวปุ้น นี่เฟียนพี่น้องออกใหม่เลยเด้นี่ ที่ได้เอา เสียงไปมา
เอาอยู่ เบิ่งดูอยู่ยังขึ้นมาหั่นนะ
เอากระตองเฮาเด้
อยู่ เน่เขาก็เอามา
อ๋อ กระตองก็ซื้อใหม่เด้อพี่น้อง
อยู่พุ่นนะที่เขาซื้อมาน่ะโอ้ได้ปลาอยู่แล้วมีจอกอยู่ค่ะ
นี่จ้ะ นี่กระตอง บ่าวแอก็กำลังอยู่รถมา ปาดอยู่เป็นตาดีใจแท้
โอ้ย ผ่านเนาะ
โอ้หางสีเกเดมาอยู่พี่น้อง
โอ้ ย
อ่ะไปจอดนะมัน
โอ้ม่านแท้
ย่านแต่บ่ได้จอดแล้วบ้านอยู่นี่ก็สิจอดแล้วแม่นเนาะพี่น้องสวัสดีครับบ่าวแอลูกน้ำโขง โอ้ยนอนบ่หลับพี่น้อง
อ๋อ พี่น้อง
เขาเจ้าสิมายามฮอดบ้านฮอดเฮียน
โอ
มาแต่ทาง้ไกลแล้วครับ
หมานอยู่ตัวนี่
นี่กุ้ง อันนี้ปลาปากพี่น้อง
ปา
ซ้ายเพิ่นกินบ่
ด ซ่าก็ได้
ซาเอา
เนาะ
เอาพี่น้องคือว่าโชคดีเด้อมาได้กินปลาซาปลาปาก
ซ่าให้น้องสิลาบอันเหนียวเพิ่นเคยกินบ่บ่
ซาดีกว่าเนาะ
ซ่านี่ก็คือก้อยเด้อจ้ะก้อยบ้านแม่น้องไผ่ เอาแม่น้องไผ่ก็ไปซื้อมาอยู่ย่านบ่าวแอบ่ได้
เอาก็ซื้อแน่ละเนาะพี่น้องเขาอันใดบ่ซื้อบ่าวแอบ่สบายใจก็ต้องมีซื้อแน่ เอาแม่น้องไผ่อุ้มยังไม่บ่ยิ้มเปิ้นๆ
มื้อนี้สิเอาออกมารับแขกจ้ะ
เอา
กะละมังคุณยายฝากมาให้
โอ้แต่ว่าของคุณยายมาย่ำใดหมานย่ำนั่นเด้โอ้
เรื่องซ่อน อันนี้ซ่อนนั่น
ซ่อนไม่โพดเนาะ
ซ่อนคนไทยเพิ่น แต่ว่าซ่อนบ่าวแอต้องแบบนี้ จังสดถนัด อันนี้สิเอาออกมารับแขกจ้ะ <laughs> ซ่อนงาม
มือบีบกระปุ้นก็มาแล้วพี่น้องมือปลาเผาก็มาผู้ดังไฟก็มี เอา ช่วยกันเฮาพี่น้องมายามเฮา
เครื่องตำบักหุ่งจ้ะ ข้าวปุ้นฮ้อนไผมาต้องได้กิน
แกงอันนั้นไงค่ะเนาะ
นี่จ้ะผักที่เฮาสิบีบใส่ข้าวปุ้น
แกงไงนะ
พรุ่งนี้อยู่บ้านพี่แล้ว
ตะแกรง
ไปแกงไง
ไปเอาเตา
เอาว่าแม่นมีอยู่นะ
ฮะ
มีอยู่เดี๋ยว
อยู่นี่นั่นบ่
แม่น ข้างหม้อบีบข้าวปุ้นจ้ะ ข้างไว้รอเลย พี่น้องมาฮอดก็สิได้บีบสู่กิน ทางนี้ เผาปลาจ้ะเตานี่ เดี๋ยวแม่น้องไผไปหาบักฮุงก่อน โอ้ บ่าวแอได้ปลา ฝากพี่ฝากน้อง แม่น้องไผว่าสิบ่ เฮ็ดจ้ะสิเอาฝากเพิ่น ปลาปาก สองโต กุ้งนี่สิก้อยจ้ะ
ไป
คู่มีก็มาแล้วจ้ะ มาซอย
สวัสดีค่ะ
เอากุ้งใส่อันถุงอันนี้สิเอาฝากจ้ะนี่ ฝากครัวไว้เรียบร้อยแล้วตั้งเมื่อคืนนี่
ตัวไงอ่ะตาแซ่บ
บ่าวแอร์ได้ขึ้นมา ใหม่นี่สิก้อยสู้กินจ้ะ ช่วยกันคนละไม้ละมือ
ได้หลายบ่อันก้อยนะ
แม่น้องนุ่นสิตำน้ำจิ้มมัน
ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นจ้ะข้าวปุ้นฮ้อนทางนี้บ่ได้เฮ็ดน้ำยายากเด้ ตำแจ่ว บีบใหม่ๆแล้วก็เอาแจ่วคนเลยจ้ะ
ของใครของมันเลย
ตำพริกใส่กระเทียม ชูรสน้ำปลาบ่
อันนี้ครับปรุงตั้งห้ากอะตำจะซ้ำนี่น่ะ
ปลาเขาก็เริ่มลงเตาแล้วจ้ะ เอา โอ้ปลาตัวใหญ่ๆตัวละโลกว่าจ้ะ เนื้อแน่นๆเพิ่นเลี้ยงอยู่น้ำโขงจ้ะ ปลากระซังน้ำโขง
ตัวใหญ่พอไปได้แต่ตัวน้อยอ่ะ
เป็น
กุ้งงามงามจ้ะ
อยู่แถวนั้นแน่อันสีแดงนะ
ก็ไป
เอาไปอัน ไปงมไว้ก่อนก็ได้เอาอันขาเข้าปิดไว้แล้วถ้าเห็นเบิ่งตัวมันเป็นใช่
มา
ก็ ก็ไว้
หาเพิ่นอยากเห็นกุ้งน้ำโขงมาติ
เออ
เอาตักน้ำให้เลย
ก็เอ๊ะ
กินกับปลาเผา น้ำจิ้มมันใส่ข้าวปุ้นเฮาตำเรียบร้อยแล้วจ้ะ ตำแจ่วเพิ่นว่า
ขึ้นเลย
เอาลุงใหญ่ก็มาแล้วเด้อบ่าวน้อยก็มาแล้วมานบ่สั่นหัวแต่เนาะ <laughs> ชูรสน้ำตาลลงจ้ะ
มะนาว
นาวใหม่ๆสดๆน้ำหลายหลาย
ตะวินได้ไปแล้วเนาะ
ฮะ
ตะวินนะ
ตายแล้วบอก
ตายแล้วหวาน
โอ้
แค่นี้เด็กหมดเวห้ามว่าพากันไปเมื่อใดซัดก็จะไปเข้าไปเปล่า
น้ำกระเทียมดองลงจ้ะ
พอบอกน้ำกัน
ใส่อีกจักหน่อย น้ำจิ้มเฮาเรียบร้อยแล้วจ้ะ จิ้มซีฟู้ด เฮาสิเด็ดหัวกุ้งจ้ะ
เอาหัวมาแทน
เอาแต่โตหัวเอาออกก่อย นี่วิธีเด็ดเพิ่นเบิ่งนะ <laughs> เสี้ยนเด็ดเพิ่น
เออ
โอ้ กุ้งมีงามเด้อจ้ะนี่
มีกล้าม
เศร้าบ่ได้เด้ นี่ กล้ามมันก็แซ่บกันเวลาเฮาคั่ว แต่ว่าเฮาสิก้อยนี่เฮาเด็ดออกอย่างดีจะเอาหัวออกเลย เดี๋ยวแม่น้องไผ่ซอย แม่น้องนุ่นเด็ดกัน เด็ดหัวได้หลายแล้วจ้ะ ทางนี้เหลือเฮาสิคั่ว แม่น้องนุ่นสิลองเปลี่ยนใหม่จ้ะ ซื้อมาใหม่
กินเบิดทุกคน
เส้นสิน้อยบ่อันนี้
กินเบิดทุกคนแล้วเติมน้ำ
ข้าวเดียวมันก็ฟูขึ้นจ้ะ
ลืมไปว่าอันน้าบ่อยู่บีบมันแทนน้าแล้วก็
โอ้เส้นงาม
ตักแล้วเราก็มาล้างน้ำ เดี๋ยวสิซื้ออัน เมียบ้านไปบีบให้อีสานบ้านดงน้อยกินอยู่ ใส่ถ้วยบัดนี้
อันนี้แบบ ลองซิมเบิ่งก่อนนะพี่น้อง เพราะว่าการเดินทางของพี่น้องเขาก็ใกล้สิมาฮอดมาถึงแล้วนะพี่น้อง ก็ต้องเห็นอกเห็นใจเนาะโซเฟอร์เพิ่นเดินทางมาจากพะเยาพี่น้อง
บ่แม่น
ฮอด
เชียงราย
พะเยาหรือเชียงราย
เชียงราย
เอา
เชียงรายเราเพิ่นมาพักอยู่เพชรบูรณ์
บัดนี้ที่ถามมันโตเพิ่นมาก่อนดอกพี่น้องว่าเชียงรายหรือพะเยา
พัก
นะสาธุ
บ่าวแอร์ไปรับพี่น้องมาแล้วจ้ะ
เติมเลยก่อนนี่นะ
ฮ้อนแล้วพี่น้อง ขี่รถสวนกันไปแล้วว่ารถตู้เนาะ
เพิ่ นมาฮอดอัน หน้าบ้าน โอเค
ขี่รถสวนกันอยู่เป็น รถหาประตูสปอร์ตพี่น้องบ่าวแออยากได้อยู่ จักรยานขับบ่เปลี่ยนพี่น้อง งุ่มได้เขียว
ก็ว่าสิบอกอยู่ว่ารถบ่แม่นรถตู้แบบนั้น
ก็ได้ ใจเขียวเนี่ยแหละครับเติมน้ำกันไป
เป็นล่ะ อยู่ทางใดน้อ ผู้ใดน้อบัดนี้
คร
<laughs> คนใดน้อหวัดดีจ้า
ับ นั่งรถมาโดนพี่น้องขาจังอย่างน้อย
หวัดดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โซเฟอร์เพิ่นจ้า
กลับมาจากเหนือพี่น้องไปฉะเชิงเทราบ่าวแอก็เสยแล้วเนาะนึกว่ามันรถที่ท่องเที่ยว
หวัดดีจ้ายายสวัสดีค่ะ หวัดดีค่ะ อ๋อ
โอ้ยดีครับตัวจริงเสียงจริงพี่น้องได้แต่เห็นกันในโทรศัพท์โอ้ย
สวัสดีค่ะ น้องสาวจ้ะ
อันนี้หลานไซ
ครับผมสวัสดีสวัสดีโอ
อันนี้หลาน อันนี้แม่
้ ไปครับนั่งก่อน
ไป
ไป
นั่งก่อนนั่งก่อน
ไปชมบ้าน
โอ้เสร็จแล้วบ่
เรียบร้อยจ้ะ ขาดแต่ประตู
ไปฉะเชิงเทรากันนึกว่ารถนักท่องเที่ยวพี่น้องเพิ่นมาแต่สายเหนือบ่
อันนี้ไอ้ เพชรบูรณ์
ก็จักกันแล้วเห็นป้ายฉะเชิงเทราเนาะ
มันเราไปซื้อรถพุ่นมันถือ
ได้
อ๋อ
ก็ว่าสั่นคืออยู่ครับ ยินดีต้อนรับครับบ้านสวน สวนเสาเอกเสาโท
โอ้
เบิ่งกันแล้วถ้ากระดันเก็บอันแมงวัน
นี่ขัวกุ้งไว้ทา
ได้ปลาตัวนึงเมื่อเช้านี่
ขัวใส่ตู้เย็นไว้น้ำจ้าว่าสิเอาไว้ถ้าฝาก
มาแต่สารคามกันเลยลงไปใส่อัน
เออ
เบ็ด
มื้อเช้าบ่าวแอก็ได้ปลาตัวหนึ่ง
ได้ปลาตัวหนึ่งก็เลยอัน
กุ้งน้ำโขง
ถ้ากันเผาปลานิ่นนั่นแหละแต่ว่าปลาคั่วปากกับกุ้งแม่น้ำ
ปล่อยใหญ่มาก
กุ้งน้ำโขงจ้ะ
โขงนะ
สวัสดีจ้า
น้องสาวน้องจุ๊บแจงจ้ะนี่ล่ะ ตัวจริงเสียงจริง มาฮอดแล้ว
ได้ครับ
ไม่ได้ปักหมุดนี้ไปให้
เอามาเมื่อเช้านี่กับเมื่อวานนี่ครับ
โชว์กันนะ
โชว์อี
ส้มตำ
ว่าเตรียมเครื่องมาแล้วค่ะ
แม่ค้า
นี่ซ่อม
แม่ค้าจากเมืองนอกอ่ะ
นั้นมื้อนี้ก็เขาเจ้าอัน
ก้อยกุ้งจ้ะ
ซ่อมอยู่เขาซ่อมได้เปลี่ยนได้มันยังไง
เครื่องเฮา
พอแล้วเนาะเครื่องอันกุ้งในเฮาหน่อยเดียว
น้ำเขาก็บ่มีเนาะเอาตักใส่ถัง
ครับ
เฮาสิก้อยกุ้ง
น้ำตาล
อย่าผิดเด้อ
เขียนติดซื้ออันติดอันนี้ไว้
อยู่รถ
พอก่อนพอก่อน เอาปลาร้านิดนึงก่อนพ่อ
ปลาร้าลงจ้ะ
เก็บไว้
อย่างละหน่อยกัน
อย่างละหน่อยก่อนมันจะเค็ม พอมีพริกสดอยู่
มีที่สุดอยู่ดิ มะนาวหรือยัง
มะนาวยัง
บักนาวจ้ะ
โอ้มะนาวก็เป็นน้ำดีดีเนาะ
อีกสัก
แถมอ่ะ
ก่อนเอามา
ว่าใส่ลูกบอล
ยัง
ผ่ากุ้ง
เอาหน่อยย่านลืมข้าวคั่ว ข้าวคั่วลงไป
ครัวผมใส่ข้าวคั่วสูตรเริ่มนู่นนะ
เหลืออะไร
เลือกให้เขาก็ชิม
ก้อยกุ้งน้ำโขงใหม่ๆสดๆเลยจ้ะบ่าวแอร์ขึ้นมามื้อเช้านี่
น้ำปลานิดนึงสิ นิดเดียว โอเค
แต่ว่าเราอยากชิม
ชิมก่อนไหมหรือว่าอันนี้ลงก่อน
เอาลงเลย
เอาลง
เอาลงแล้วก็ชิมทีหลัง นี่เครื่อง
เครื่อง เน้นๆเครื่องสมุนไพรเน้นๆจ้ะมีตะไคร้หัวหอม ผักชีป้อม หอมบัวจ้ะ
เครื่องน่าจะหลายกว่านะ
ชิม
พอดีเลย
สุดยอด
สุดยอด
แซ่บจ้ะ กุ้งเฮาก็แล้วแล้วเด้อจ้ะนี่ก้อยกุ้ง
สวนทุเรียน
ปลาเผาจ้ะ
กลับบ้านแต่ละปีก็
กุ้งคั่ว
เวทไปงานอื่นสงกรานต์ยังไม่ค่อยไปรถมัน
ไล่แมงวันซอยกัน โอ้
จะมีหน้าที่ไล่ไปเลยมัน เอ๊ะเราเป็นโมกันแล้ว ที่ตำส้มตำแกเป็นเพื่อนกันกับพี่สาวหนูอยู่บ้าน แกเป็นคนบึงกาฬ
พี่น้องมาเจอกัน
ป้าแต่นี่ตัวบางไงนึงซะดีบ่
สะอยู่ตลาด สะตลาดค่ะ
กุ้งแต่ว่ามันดิ
วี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 
คั่วบ่ลูกคั่วบ่ ได้ก็ดี
ข้างนี้ตำซั่วจ้ะ
ตำซั่ว
ซั่วดองแดง
ซั่วดองแดง ดองแดงลง
เอาเส้นใส่น้ำมัน แล้วแต่
เอาใส่ เดี๋ยวดูกันนะว่าจะเอาเส้นใส่ไหม
เจ็ดไม้กระดามบ่มี
เอาจ่องนะเอาอันถ้าพี่
มีหลายอยู่เด้ลุง
แห้งแล้วนะ
มีทุกอย่าง
นุ่นซาวน้ำให้ดูมันแห้ง
กินเลยจ้ะ
ไม่ต้องใส่หมด เออเอาลอง มันสิหลายโพด
บ่ต้องอัน
เออ
นั่นล่ะ สมบัติยาตัวนั้น
เอาไปอยู่นอกด้วยนี่เลยลงที่แรก นึกว่ายัง
โอ้น้ำลายไหลคือเนื้อแซ่บ
เป็นตาแซ่บเนาะ
น้ำลายไหลอีหลี สิขอชิม
อันนี้เลยนะ
เอาเลย
รสชาติแม่ค่าร
สชาติแม่ค้าเลยประ
รสชาติแม่ค่าเลยไปผิดวาง
มาเด้อประผิด
ไปผิดมาเด้อไปผิดมาตลาด
วันนี้เด็ดใหม่ๆสดๆเดี๋ยวมาก่อนเดี๋ยวสิจัดให้เด้อ
เขาเอาใส่ไปเนี่ยไปผิดกลับแล้ว
พี่น้องกัน
กินเลยจ้ะ
ไปเพชรบูรณ์จ้ะ
อาซิมกันนะ
เราก็ยังบอกอยู่ว่ามาฮอตเชียงคานแล้วอีก2 ชั่วโมงหนึ่งก็ฮอตบ้านแล้วนะ เฟิร์นมากิน
เอิ้นผู้อยู่ไกลนำแน่เด้อ มาเด้อจ้ะมิตรค่ะ มื้อนี้ ได้พ้อหน้ากันแล้ว
แล้วแต่เป็นมาแล้วแต่ไหม
ไล่ไซครับ
ต้องใส่เอาสิ
ใช่เอาแต่ว่ารุ่นใหญ่แท้มันไปซื้อเอาครับ
ตรงไหน มันมีไอ้แต่มัน
ป้าแอไปนั่ง ป้าน้อยมา เอาแม่ครัวก็เติมอยู่ทางพี่จ้ะ เอาแซ่บๆเด้อผู้มาตะไกลก็ได้
ผู้อยู่ทางไกลพุ่นก็ยังค่อยมาเด้อ เขาไปคนนี้ครับ เขาไปคนนี้บ่ ฮ้อนๆนี่เด้อเด้อ
ไม่กินข้าว มันไม่ยอดแล้ว
อ้าวข้าวปุ้นข้าวปุ้นสดจ้ะเอา
คือกันร้านเป็นผู้เลี้ยงให้อยู่ว่าซั่นว่า
กินก่อนเลยค่ะเดี๋ยวจะเป็นพนักงานเสิร์ฟอันนี้น่ะ
อ๋อถ้ามาเมื่อวานนี้ก็หมอลำเนี่ยข้างแม่น้ำเนี่ย หมอลำ
เมื่อวานพาไปภูทับเบิกกับ อาผาบ้านแก้ว
นั่นโชคดีเดี๋ยวจะลองส่งปลาสดไปให้ลองดูก่อนเดินทาง
เดี๋ยวให้กินข้าวกินน้ำ ซุ่มกันกันเด้อจ้ะ
ส่งไปหนึ่งอันหรือว่า จะเดินทางวันไหนล่ะ
พฤษภาวันที่3
วันที่3มันบอก
จ้ะ
ที่ลองส่งปลาสดไปลองไปดู
บุญลอยวันย้ายวันที่26
26เดือนไหน
กองโฟมหอยกับเผาถิ่นไปแล้ว
กินข้าวบ่ทันแล้วอยู่จ้ะเตรียมของฝากแล้วพะนะ พี่น้องกินข้าวบ่ทันอิ่มอยู่
ฮะ
ทางนี้ปูกับมาซุ่มน้ำ
ที่อยู่ใต้เตียงน่ะ
กินข้าวปุ้นจ้ะ
กองน้อยที่อยู่ใต้เตียงเงินถ้วยเขาน่ะแล้วล่างล่างเลยเด้ออันนั้น
แซ่บบ่น้อน้องจุ๊บแจง
เอาฟามาน้ำเด้อ อยู่ใต้เตียงนะ
แต่หัว
อันอยู่ใต้เตียงหั่นเด้อ
อัดไปสมัยเพิ่นไปว้าวอ่ะ
บ่าวแอร์เป็นจั่งใดคือนั่งเมียดซีรีส์
เอาเสื้อพับเอาสาดพับนี่บ่ให้
จะทำพิธีแล้วพอเอาดนตรีก่อน
อันนี้ปลาปากได้มาเซานี่จ้า
กุ้งจ้ะ
แล้วก็กุ้ง
สวยหรือไม่สวยล่ะป้าตัวบางใหญ่หนึ่งขอบคุณหลายๆนะจ้าพ่อแอน้ำ
ครับ นี่แหละคือจังหวะหมาน
น้องไผ่น้ำ
อันนี้
ยังเป็นๆอยู่เนี่ย
ต้มจังหวะหมานพอดี
เอาอัน
อันนี้กุ้ง
เอาของเขาเอาของเล่าหลายแผล
บ่เป็นหยัง
ของฝากครับของฝาก
เอาป่าไปไหม
ของฝาก
น้องกุ้งเขาล่ะ
ของฝากของฝาก
ป่านะบอกว่าอย่าสู้เอาอย่าสู้เอาปานนั้นอย่าสู้คัดสถาน
นี่เล่ให้ไอ้รัก
นี่กุ้งเขานะ
เศร้านี้
จะได้มื้อเช้านี่ละเบิด
ไปลาบเนาะ
ครับ ลาบเหนียวนะลาบเหนียวนะ
กูแล้วไอ้
นี่ มันนอนพี่จะขึ้นบอกคุณแม่ ชีวิตกับการเดินทางเนาะครับเนาะโอ้จังว่าได้พ่อหน้าพ่อตากัน เห็นแต่ในรูปนะมาพอตัวจริงแล้วก็อยากให้มายามมันไกลกันก็ได้บ่ธรรมดาเนาะพี่น้องภาคอีสานกับภาคเหนือมาพ้อกัน อยู่ประเทศก็ต้องมีประเทศอื่นมาได้พบพ้อกัน
ตัวเด็กๆ
โอ้ย
เอาพี่น้อง เซนเซอร์ดีดเองพี่น้องเอาจังไดก็5292เด้อพี่น้องเด้อรถที่เดินทางมาเยี่ยมมายามบ่าวแอ
มากสำหรับปลากุ้ง
พ่อทั้งไหนกันนี่เด้อพี่น้องแต่ว่าบ่าวแอบ่มีสติกเกอร์ติดดอกแต่ว่า5292เด้อพี่น้องจังไดก็ เบิ่งเดินทางได้สาดพับมาอันหนึงอยู่พี่น้อง ฝากต้อนกันเนาะมีหยังก็ได้ จังไดขอบคุณทางโชเฟอร์พี่ละครับที่เพิ่นพา น้องลูกสาวเนาะพี่น้องเนาะมาเยี่ยมมายามถึงทีจากภาคเหนือภาคกลาง มาหากันก็ได้เนาะครับเนาะ
เดี๋ยวผมผ่านมานี่ไปแวะหา
ครับ จังไดก็เอาเบอร์โทรนำนั่นไว้ก็ได้ครับบ่ติดต่อตามเฟซตามนั่นก็ได้อยู่เพราะว่าถ้านำมัน เอาพี่น้องเห็นบ่เนี่ยหลานชายมาจากเหนือนี่ ที่ไปแสดงหนังเนี่ยใส่ชื่อหยังเนี่ย
พอดครับ
ใส่ซ้อนช่องหยังช่อง7ติลูก
ช่อง 7ครับ
บ่โอ้พี่น้องนี่เด้อดาราเด้อพี่น้องนี่ก็ได้พอออกช่วงนี้มีละครหยังให้ติดตามบ่
ยังบ่มีเลยครับ
ยังบ่มีเนี่ยครับผมเพิ่นขึ้นไปออก ละคร โทรทัศน์ทีวีเนาะครับเนาะ จังไดก็ฝากหลานชายนำแน่จักคนพี่น้องเอา ขอเก็บภาพเล็กๆน้อยๆเนาะครับเนาะสำหรับพี่น้องเข้ามาเยี่ยมมายาม
มาถ่ายรูปกันมาแม่มา
ก็มาจากสายเหนือกันโดยจริงอยู่พี่น้อง แต่ว่าพี่น้องเข้ามาจากบึงกาฬแน่เนาะจากพะเยาเชียงรายแน่เนาะครับเนาะฉะเชิงเทราแน่เอา พี่น้องเข้าเนาะครับเนาะ
ดีใจจ้ะ ตั้งใจ
เอาจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับนะผู้เพิ่นเดินทางก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยร่ำรวยสุขผู้สุขคนเด้ออยู่ใกล้อยู่ไกลก็ได้ มีอันใดก็ได้ ขาดเหลืออันใดบ่าวแอก็สิขอเอาดอกเด้อส่งมาเด้อเอาพี่น้องสุผู้สุขคนครับร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุผู้สุขคนครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ